ไม่มีที่ว่างให้กับผู้แพ้ไม่มีโอกาสให้แก่ตัวแพ้ก็น็อกเอาไป ทีมแกร่งทีมที่ไม่เคยแพ้ใครมีสิทธิ์ไปต่อ
กราบเรียน
บอลรากหญ้า
ดร.พัฒนาชาติ กิตตินิวรณ์ อธิบดีกรมพละศึกษาที่เคารพ กับผมนายนรชัยวุฒิเจริญมงคลผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคยะลาในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี PEA YALA FA CUP ครั้งที่ 15 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้พิจารณาเห็นว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลยะลา FA ครับเป็นการสร้างและส่งเสริมเยาวชนและประชาชนจากสนามฟุตบอลชายแดนใต้ สู่สนามฟุตบอลระดับชาติ รวมทั้งนำไปสู่ระดับอาชีพต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนได้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดโดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อกลางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้เข้ามาสนับสนุนการจัดการแข่งขัน และได้เปลี่ยนชื่อการแข่งขันเป็น PEA YALA FA ครับตั้งแต่ครั้งที่ 12 เป็นต้นมา บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบโล่เกียรติคุณแก่หน่วยงานและบุคคลที่ให้การสนับสนุน การแข่งขันโดยขออนุญาตให้พิธีกรเป็นผู้ประกาศรายชื่อและท่านประธานได้ให้โอวาทแก่คณะกรรมการจัดการแข่งขันและนักกีฬาและกระทำการพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียน
เป็น
กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี PEA YALA FA CUP ครั้งที่ 15 ในวันนี้ และรู้สึกยินดีกับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่ได้รับความสนใจจากผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาจาก 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันถึง 183 ทีม โอกาสนี้ ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี PEA YALA FA CUP ครั้งที่ 15 ณ บัดนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ
3 2 1 และตอนนี้ค่ะพี่จอยมหกรรมศึกลูกหนังชายแดนใต้นะคะได้แล้วค่ะ 183 นัด 183 ทีมค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น โอ้โห ทีมที่สนใจมาลงสมัครนะคะ เป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียวสำหรับในปีนี้ค่ะ
สู่สนามการแข่งขันฟุตบอล PEA ยะลา FA คัพชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 15 เข้าสู่สนามณ บัดนี้
แล้วก็ในส่วนของนะคะถ้วยพระราชทานนะคะจะอัญเชิญโดยคณะเรือขาวค่ะ ก็จะมี
Bola kapong tapi timur piala raja. PEA Jala FA satu piala. Pasukan bola datang mari serata
อันนี้คือเสียงกรี๊ดใช่ไหมคะ ตอนนี้อุ้มเสียวไว้ก่อนค่ะรอนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้
ค่ะ ตอน
Besar jauh
ชมหลังจากที่ได้มีการมอบเสื้อเกียรติยศแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
semangat
ที่สุดค่ะ ก็จะมามอบให้กับพี่น้องนะคะที่มาร่วมเชียร์กันในวันนี้นะคะตั้งแต่หัว
และสามารถเอาไปเตะออกกำลังกายหลังบ้าน
จะ ติดตามชมการข่าวภาคค่ำสำหรับคืนนี้ได้
ตัดจังหวัดนี้ยังได้อยู่ที่ฮาเป็นจังหวัดไปเข้าครับ ไพศาล